สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ d ด็ดดีชาแนลออนทกันอีกแล้วนะคะวันนี้จุนอยู่ที่จังหวัดน่านพร้อมด้วยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะ<ว><น>เป็นสีมือของกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองหา้าจังหวัดน่าน,นนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานน่านได้เข้ามาฝึกอบรมให้แก่ผู้สูงอายุในหลักสูตรการเพิ่มมูลค่าผ้าถอจากภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะจะมีการดําเนินงานอย่างไรบ้างนะคะและหลังจากฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีการต่อยอดกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าท่านพิพัฒน์ระชิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เข้ามาส่งเสริมในการที่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องอของท็อ์พาวเวอร์นะคะึ่งก็ได้มีการให้กรมพัฒนาฝีมือแรง,งงานเข้ามา พัฒนาทักษะนะคะให้มี ให้แรงงานทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะอย่างเช่นของกลุ่มผู้สูงอายุตรงนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหน้าก็ได้เข้ามาส่งเสริมกลุ่มผู้สูงอายุนะคะได้มีอาชีพความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้จุนอยู่กับผู้มในการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหน่าแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเก่งก้อยน้อยสปุมนะคะผู้มในการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหน้านค่ะครั้งนี้นะคะทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานน้านก็จะฝึกไอคีพเสริมให้กับผู้สูงอายุนะคะกลุ่มสตรีทอผ้า พื้นเมืองบ้านหนองหค่ะเพื่อให้เขามีมีเงินเพิ่มขึ้นมีร<ม>ายได้นะคะในปี67เนี่ยค่ะทางกลุ่มสตรีนะคะได้ทําหนังสือขอความอนุเคราะหา์ให้มาฝึกอบรมด้านการเพิ่มมูล,ลค่าผ้าทอนะคะจากภูมิปัญญาทางสิ่นนะคะเอ๊จะเป็นยังไงเรามาพบกับผู้นํากลุ่มนะคะได้แก่แม่สายนะคะขอเชิญแม่สายค่ะ แม่สายแก้วกันทานะคะจะเป็นประธานกลุ่มทอคผ้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะแม่สาย แม่สายคะกลุ่มนี้เนะะี่ยค่ะเราได้มีการรวมตัวกันยังไงบ้างคะอ๋อคือเราได้รวมตัวกันเมื่อปี2542นเนาะคือตอนนั้นอะ่ะเราก็มีสมาชิกประมาณสักสิบกว่าคนเนาะ,ะในการตั้งกลุ่มก็คือทอผ้าเลยใช่ทาไมเราถึงเลือกการทอผ้าคะ่ะคือเราในใจอีกอย่างเรารักเนะเาะแล้วข้อข้อที่สองคือเราเวลาทอเราจะได้สวมใส่แต่เราเราไมไ่คิดว่าจะได้ขาย ที่ทางสำนักงานพฒนารณาผีดูอ่างนั้นนานมากอุบๆมเนี่ยค่ะเป็นหลักสูตรอะไรคะหลักสูตรคือการทําลายผ้ายกดอกกับลายน้ําไหลก่อนหน้านี้ที่ที่ทำนี่เราทําเป็นลายอะไรเราตอนนั้นเราจะทําเป็นสิ้นม่านสิ้นป้องคือเป็นเป็นสิ้นแบบยกยกดอกน้อยๆเป็นสิ้นม่านสิ้นป้องเป็นดอกเป็นเป็นดอกดอกเช็เดียวเลยเงี้ยค่ะใช่เป็นนิดเดียวแต่มันจะไม่มีลายน้ําไหลทีนี้ได้ พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดน่านก็จะมีน้ําไหลไทยรื้อ,อเออจะมีน้ําไหลไทยรื้อมาตอนนั้นเราขายสิน้นสิ้นม่านสิ้นป้องเราขายผืนละ2 0 0บาททีนี้เราได้จากฝีมือแรงงานจังหวัดน่านมาคือชุดหนึ่งอ่ะสี่เมตรนะ่ะเราขายแบบคือ500บาท500บาทคือว่าราคาแพงแพงที่สุดแล้วเนาะสี่เมตรนะ่ะเราขาย500จากเดิม200 ค่ะจำนวนส0งรอยประลอกมาไห่ห้าร้อยอ่ะทีนี้ตั้งแต่นั้นมาก็จะมีการต่อยอดเพิ่มขึ้นแล้วล่าสุดนี้ที่ทางสำนักง,งานาพิมพ์แนงงานหน้าได้เข้ามาฝึกอบรมเป็นฝึกยังไงฝึกอบรมในเรื่องการย้อมสีธรรมชาติแล้วก็เพิ่มมูลค่าแบบต้นอะไร,รอะไรแล้สอในได้ไหมบ้างคะนนจะมีย้อมใบย้อมเปือก ย้อมใบย้อมเปลือกไม่หมายถึงว่าเอาเอาใบใบไม้อยางนี่นะคะเอาใบเอาสีเอาใบไม้กับเปลือกไม้มาย้อมแล้วก็ทดลองทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการย้อมสีธรรมชาติเดี๋ยวตอนนี้เรามาต่อยอดยังไงบ้างคะเดี๋ยวนี้เราก็มามาต่อยอดในเรื่องการรวดลายอีกเนาะย่างแม่เนี่ยุนักรนไม่ต้องไล่บอกเรื่องใส่สีใส่สีคือเป็นที่ว่าสําคัญที่สุดในการทอผ้าคือหมายถึงว่าที่ที่ทางสำนักงานมามาสอนนะคะเราย้อม ตอนที่เป็นผ้าแล้วหรือว่าเป็นไม้ยอมป้ายเลยค่ะป้ายเป็นเส้นป้ายคือเป็นเส้นป้ายพุ่งเอาไว้พุ่งทอค่ะแต่แต่ห้าเส้นยืนเนี่ยจะใช้ได้เคมีจากโรงงานเพราะมันจะแข็งแรงจะแข็งแรงคอยากให้แม่แม่สายพาหนุมชมหน่อยค่ะว่ามีการทออะไรยังไงบ้างก่อนที่เราจะมาฝึกอบรมเนี้ยค่ะเราเรามีรายได้ของกลุ่มเนี่ยเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เดือนนึงก็ประมาณพันพันห้าหรือสองพันประมาณนี้ค่ะ พันพันห้าหมายถึงว่าตอนที่เราคนหรือว่ายังไงคะต่อคนหลังก่อนที่เราจะมาฝึกอบรมอ่ะค่ะหลังจากเราฝึกอบรมสมาชิกก็ได้ประมาณเดือนละได้ประมาณสามพันห้าสี่พันห้าพันต่อเดือนค่ะแล้วเวลาเราไปขายเนี่ยเราไปขายตรงไหนบ้างคะเวลาเราไปขายเราก็ทุกวันนี้เราก็ส่งน่านบุรี เป็นร้านค้าเป็นร้านค้าและนี่เป็นหนึ่งเสียงนะคะที่มายืนยันค่ะว่าผ่านการฝึกอบกรมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีรายได้แล้วก็มีอาชีพปิดตัวแน่นอนตัวอย่างที่เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะที่ทางสํานักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานหน้าได้เข้ามาฝึกอบกรมตรงนี้นะคะก็เป็นผู้ประสบความสําเร็จที่มายืนยันกับเราค่ะท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็น กลุ่มแรงงานนอกระบบและในระบบนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่สถาบันและสำนักง,งานพัฒนาศีมือแรงงานทั่วประเทศหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน1 5 0 6งค่าหากค่ะ,คะทุกท่านนะคะสามารถติดตามรายการเดชดีชาแนลออนทัวนะคะผ่านทาง YouTube และเพจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสำหรัวันนี้นะคะจุต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ